สำนักงานเกษตรอำเภอนากลาง ขอนำเสนอโรงเรียนเกษตรกรมันสำปะหลัง ตำบลกุดดินจี่ ณ บ้านทุ่งโพ หมู่ที่สอง ตำบลกุดดินจี่ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู มันสำปะหลังถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร แนวโน้มเติบโตดี ตามทิศทางการขยายตัวของความต้องการใช้ในอุตสาหกรรมต่อเนื่องทั้งตลาดในประเทศและตลาดส่งออก โรงเรียนเกษตรกรมันสำปะหลัง ถือเป็นกระบวนการขับเคลื่อนการดำเนินงานของแปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลกุดดินจี่ โดยเน้นให้เกิดกระบวนการเรียนรู้โดยมีเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้สามารถยกระดับ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สู่การทำการเกษตรให้ยั่งยืน พัฒนาตนเองอยู่เสมอ สร้างการเรียนรู้ในชุมชน เชื่อมโยงไปยังกลุ่มเกษตรกรต่างๆในพื้นที่ โรงเรียนเกษตรกรมันสำปะหลังตำบลกุดดินจี่ มีสถานที่เรียนรู้ร่วมกันคือศาลาประชาคมหมู่สอง บ้านทุ่งโพ ตำบลกุดดินจี่ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีแปลงมันสำปะหลังของนายสุวสารมาตา สมาชิกกลุ่มเป็นแปลงเรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งได้จัดการเรียนรู้จำนวน ห้า ครั้ง มีทีมวิทยากรพี่เลี้ยงในการอำนวยความสะดวกจัดกระบวนการเรียนรู้ คือ นายจักรพงษ์ยอดตา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นางสาวพรพิมลสหทิศ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ และนางสาวสุรีพรทองผล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ โดยมีนางสาวธีรชยาสาวโลก เกษตรอำเภอนากลางเป็นที่ปรึกษา การขับเคลื่อนโรงเรียนเกษตรกรมันสำปะหลัง ได้มีการเปิดโรงเรียนแจ้งวัตถุประสงค์ของการทำกิจกรรม พร้อมทั้งได้มีการกำหนดกติกาจัดตั้งคณะกรรมการ และหลักสูตรการเรียนรู้ร่วมกัน การดำเนินการจัดโรงเรียนมีเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง และมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งตลอดหลักสูตรจะมีทั้งภาคบรรยาย ภาคปฏิบัติ และการดูงานในพื้นที่ เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้อย่างครบถ้วนตามหลักสูตร อาทิเช่น การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยระบบน้ำหยด การป้องกันกำจัดโรคแมลง และการขยายพันธุ์ดีแบบเร่งรัด อีกทั้งยังมีการเรียนรู้การรวมกลุ่ม การตลาดเพื่อสร้างรายได้ การจัดกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรมันสำปะหลังตำบลกุดดินจี่ในครั้งนี้ ทำให้เกษตรกรได้เรียนรู้วิธีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การดูแลรักษาโรคที่สำคัญในมันสำปะหลัง มีการรวมกลุ่มเพื่อต่อรองด้านการผลิตการตลาด โดยการขับเคลื่อนตามเป้าหมายการส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่ต่อไป